สวัสดีครับ พี่น้องครับ อิสานกันบูดมาพ้อกับท่านอีกแล้วครับ อยู่ผู้เดียวครับมื้อนี้ ใส่ความสามารถแหน่จักหน่อย อือหือ เหงาหรือว่าจะครับ โอ้ยพลิกจังไรเนาะ เดี๋ยวขอสต็อปกล้องก่อนด้วยครับ ครับพลิกมาแล้วครับพี่น้อง อันนี้มันอาจจะมีลูกพี่บางคนที่ชอบเฮ็ดแนวนี้นะครับ เฮ้ยว่าเต้นจ้ำว่าเป็นหยังหรอกเนาะ คนเอาก็ได้ มันนั่นก็จมให้เมีย เมียยองมานำทาง กุ้งจนเหงาเบิด ครับคลุกเข้าให้เข้ากันแล้ว ว่าจะได้เริ่ม อันนี้ก็ เมียบ่อยู่ครับตาที่ตูนเจ้าของครับ ซับจักเป็กกันเด้อแฟบ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับเนาะ ฟ้าวฟ้าวฟ้าว อืม เอา หนึ่งสองสาม อืม นัว นัวนัว แม่แก่ตัว อืม ข้าวยาแบบ มาสามกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ